สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ช่องใบบัวงามนะครับ วันนี้เราจะไปกินโยเกิร์ตกัน ไปกัน ก็มาแล้วนะคะ ไปเดินกัน ไปเอาโยเกิร์ตเนาะ บ้านรกหน่อยนะคะ โอ๊ย เปิดไฟแป๊บนึงนะคะ อ่ะ นี่มืดมากเลย โอ้ เอา โอเค มาละ นี่นะคะ บ้านเราจนนิดนึงนะ อุ้ย อย่าบูบี้นะ ไหนโยเกิร์ต แม่โยเกิร์ตอยู่ไหน โยเกิร์ต
อยู่ในถุงในตู้เย็นนะ
ถุงในตู้เย็นเหรอ มีไหม มี นี่ไง คุยกัน ปิดไฟ เดิน บ้านรกนิดนึงนะคะ มาเปิดหน้าเราก่อน มาแล้วนะคะ นี่ นี่ไงโยเกิร์ต โอ้ โยเกิร์ตรสมะพร้าวนะคะ โยเกิร์ตรสมะพร้าว ช้อน มาแกะกันค่ะ แกะตรงปลายนี้ก่อนนะคะ แกะ อุ้ย หายไปไหน อ๋อ นี่ แกะ อุ้ย แกะง่ายมากเลย ว้าว น่ากินมาก เอ๊ะ แกะไม่ได้ ยังไง เดี๋ยว อร่อย นี่ข้างในมันอย่างนี้นะทุกคน ว้าย เกือบ มองไม่ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะตักให้ดู ว้าว เย็นมาก มีวุ้นด้วยทุกคน เย็นมากเลยอ่ะ เนี่ย ไอ้ที่สี่เหลี่ยมๆตรงเนี้ยวุ้นนะคะ อุ้ย ตกไปแล้ว นี่ จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้นะคะ บ๊ายบาย จบการรีวิว